ที่พี่ไปทำมาพี่ถอดครึ่งหรือถอดหมด
นี่
เสี้ยวหนึ่งเหรอคะ
เสี้ยวข้างๆนี่แหละ
โอเค
เออ เดี๋ยวนี้หมอเขาไม่ถอดหมดแล้ว มันหายาก
อือหือ
เป็นเดือนสองเดือนบางทีกว่าแผลจะหาย เจ็บ
ตรงนี้ของพี่อะค่ะหนา
อืม
ตรงนี้เล็บ พี่เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยหนา
มันหนาใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเกิดนั้นการดูแลพี่ก็หา มีดที่มันคมๆขูดตรงสันนี้ลง
อ๋อขูดให้มันบางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยขูดตรงสันให้มันบางลง
อ๋อ มันก็จะแซะง่าย บาง
มันจะทำให้พี่ไม่โดนกดทำให้เจ็บนะคะ
อืม
เล็บถ้าเกิดแบบว่ากดนานๆมันก็จะทำให้เราเจ็บกลายเป็นเหมือนแบบผิวหนังอักเสบได้อย่างเงี้ยค่ะ พี่ดู เล็บที่สีคล้ำดำตรงนี้พี่เห็นไหม
อืม
อันนี้คือเล็บเสีย
โอเค
มันเลยทำให้หนานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติพี่เป็นเบาหวานบางที มันก็จะทำให้เราอยู่ๆมันจะเป็นหนองมันก็เป็น
อ่าใช่
อือหือ พี่ก็ดูแลก็คือความหนา กดลง ดีพี่เป็นตรงปลายพี่ไม่ได้เป็นถึงโคน
เจ็บ
แค่นี้พี่เจ็บแล้วเหรอ
เจ็บสิ อืม ก็มันบีบเจ็บอยู่แล้วไง มันก็เลยเจ็บ
แค่นี้เอง
เจ็บ เจ็บ
ก็มันอยู่ในเนื้อไงคะพี่
อืม
เดี๋ยวพี่ดู ออกแล้ว พี่อ่ะเป็นหนอง พอหนองหายมันก็เลยทำให้กลายเป็นตรงเนี้ยเป็นไต
ใช่
ทำให้เราเจ็บ
เจ็บ โอ้โหเจ็บ
นี่เล็บออกแล้วนะ
ครับแต่ว่าตรงนั้นมันเจ็บไง
มันเฉียวก็เพราะว่ามันเป็นหนังที่
คือบวมอยู่
แข็ง อ่ะลูกหูอย่างนี้พี่ยังเจ็บไหม
เจ็บเจ็บ ข้างนี้ยิ่งเจ็บเนี่ยสงสัย
ต้องค่อยเลาะตรงนี้ออก
เล็บหรือเนื้อ
พี่จ๋าเล็บหนูเอาออกแล้ว แต่ที่พี่เจ็บ
อ๋อ
มันคือเซลล์หนังอักเสบจากการที่พี่ผ่านการเป็นหนองมา
อ๋อ
พอพี่ปล่อยให้มันแห้งมันก็เลยกลายเป็นหนังแข็งอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้พี่เห็นไหมที่เอื้อมงัดเล็บออกอ่ะ
เห็นเห็น
อันนั้นคือเล็บ แต่อันนี้คือเซลล์หนังจากการที่ผ่านการเป็นหนองเนี่ยพี่ดู
โอ้โหเจ็บ
มันก็เลยเป็นไต เนี่ยถ้าไม่เอาชิ้นนี้ออกพี่ก็ไม่หาย
อืม
ดูชิ้นของพี่จ้ะ อีกชิ้นหนึ่ง นี่
เจ็บ
ดู
ถึงเลือดเลย
จนมันเป็นก้อนไตไง อ่ะ กดแล้วโล่งไหม
โอเคเจ็บ
โล่งไหมคะ
ยังเจ็บนิดๆอยู่
เจ็บนิดๆนั้นคือแผลละ
อ่า
นี่ดูก้อนที่อยู่ข้างในพี่ดู นี่คือหนังก้อน ที่เล็บมันไปกดแล้วทำให้พี่เจ็บ
เจ็บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเจ็บโอ้ย
เจ็บได้ไงมันอยู่ในเนื้อพี่อะ
อยู่ในเนื้อ
อย่างงี้ก็มีแต่จะทำให้ทะลุได้ ให้ดู อันนี้คือเซลล์หนังจากการที่เป็นหนอง อ่ะพี่ลองกดเองดูแตะดู โล่งไหม
อืมเจ็บน้อยลง